เป็นเวลาสำคัญสำหรับผู้รับเงินเดือนจากรัฐแล้ว อยากรู้ว่าเงินเดือนจะออกวันไหน มาติดตามกันวันออกเงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 รวมทั้งเงินบำนาญข้าราชการ เงินทหาร และเงินเข้าค่าจ้างลูกจ้าง กำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 กรมบัญชีกลางได้ประกาศกำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำเดือนตุลาคม 2568 แล้ว ซึ่งจะมีการจ่ายเงินใน2รอบ ดังนี้ รอบที่ 1 วันที่ 16 ตุลาคม 2568 จ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้าง รอบที่ 2 วันที่ 28 ตุลาคม 2568 จ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้าง และผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเดือน2รอบจะต้องทำอย่างไร นโยบายการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการ2รอบต่อเดือนนี้เป็นไปตามความปรารถนาของข้าราชการและลูกจ้าง ซึ่งสามารถแจ้งความประสงค์ได้ทุกปีครั้งหนึ่งในช่วงเวลาดังต่อไปนี้ ช่วงการยื่นเอกสาร วันที่ 1-15 ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นเอกสาร ส่วนราชการที่สังกัด กำหนดการจ่ายเงินบำนาญข้าราชการตุลาคม 2568 สำหรับผู้สูงอายุและผู้รับเงินบำนาญรายเดือนจากข้าราชการที่เกษียณอายุแล้ว กรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเงินบำนาญในเดือนตุลาคม 2568 แล้ว วันที่ 24 ตุลาคม 2568 จ่ายเงินบำนาญรายเดือน สถานะการโอนเงินเดือนทหารกองประจำการ สำหรับเงินเดือนทหารกองประจำการ เงินรอบเดือนกันยายน 2568 ยังไม่ได้รับการโอนและกำหนดวันโอนในวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด ข้อมูลเกี่ยวกับการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างนั้นมักจะมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ดังนั้นการติดตามข้อมูลล่าสุดจากกรมบัญชีกลางหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องสำคัญเพื่อให้ได้รับเงินเดือนได้ตรงตามกำหนดการ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการจ่ายเงินเดือน2รอบ นโยบายการจ่ายเงินเดือน2รอบต่อเดือนนี้อาจมีผลต่อการวางแผนการเงินของผู้รับเงินเดือนคุณคิดว่ามีประโยชน์หรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเถอะ